ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี การเพาะมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชเศรษฐกิจที่นิยมในการบริโภคสดและส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ ตลอดจนใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม ทำให้มีความต้องการมะพร้าวน้ำหอมในปริมาณสูงขึ้น มะพร้าวน้ำหอมของไทยเป็นการกลายพันธุ์จากมะพร้าวพันธุ์ต้นเตี้ย สีเขียวที่เรียกว่าหมูเขียว พื้นที่ที่เหมาะในการปลูกคือภาคกลาง มะพร้าวน้ำหอมเป็นไม้ยืนต้น มีลำต้นเดี่ยวตั้งตรง ทรงตรงเป็นเรือนยอด ลำต้นมีลักษณะกลมๆแข็งและเหนียว มีสีเทา ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก มีสีเขียวแก่ จะเป็นช่อมีสีเหลืองนวล ผลมีลักษณะทรงกลมหรือทรงรี เปลือกมีสีเขียว ข้างในจะมีกะลาแข็ง มีเนื้อนุ่มสีขาว รสชาติหวานมัน ข้างในมีน้ำใสๆ รสชาติหวานหอมและมีกลิ่นหอม เทคนิคในการเลือกมะพร้าวน้ำหอมมาทำต้นพันธุ์ เวลาจะนำมะพร้าวลงมาจากต้นแม่ เราจะต้องทะนุถนอมเป็นอย่างดี โดยจะต้องขึ้นไปเก็บและใช้เชือกผูกทลายแล้วค่อยๆหย่อนลงมา ไม่นั้นจะทำให้จางมะพร้าวที่อยู่ข้างในลูกแตกหลุดได้ ต้องคัดเลือกผลที่สมบูรณ์ มีก้นจีบ ผลยาวเรียวเล็กน้อย ใช้มีดปาดด้านบนแบบเฉียงๆ เหตุที่ปาดก็เพื่อให้น้ำซึมลงไปในเปลือกมะพร้าวเพื่อสร้างความชุ่มชื้นและจะทำให้มะพร้าวแทงหน่อได้เร็วขึ้น การปาดนั้นต้องใช้มีดที่คมกริบเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกระเทือนมาก นำมาวางเรียงบนขุยมะพร้าวที่ได้จัดเตรียมไว้ โดยหันด้านที่ปาดไปในทางเดียวกัน จากนั้นให้นำขุยมะพร้าวมาโรยให้เกือบมิดและหมั่นรดน้ำให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ เมื่อปลูกไปประมาณ 3-4 สัปดาห์มะพร้าวก็จะเริ่มแทงหน่อออกมา ประมาณ 2 เดือนก็จะแตกใบ 2-3 ใบ ซึ่งนั่นหมายความว่าเริ่มนำไปปลูกหรือขายได้แล้ว